DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยมุมมองตลาดหุ้นไทยกับต่างประเทศกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยจะไปได้ไกลไหมคะ rebound รอบนี้
ก็ น่าจะไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าก็
ค่ะ
บรรยากาศเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์มันเป็นเดือนที่ไม่ค่อยได้มีอะไรในเชิงลบนะครับ เรื่องเฟด เป็นไปอย่างที่คาดหมายนะครับตลาดตอบรับไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันเหมือนเฟดเขาทิ้งไพ่หนักนะกดลงมาให้ต่ำแล้วนะแล้วตอนนี้ก็คือผ่อนคลายหลังก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ย เดี๋ยวพอมีโอลิมปิกหน้าหนาวเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะซาไป จนกว่าโอลิมปิกมันจะจบลงก็เชื่อว่าในช่วงเวลานั้นจะไม่มีเรื่องนะครับตลาดก็ดูไม่ค่อยได้มีอะไรแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วง earning preview นะครับหรือช่วงการทำการประกาศผลประกอบการน่าจะเป็นแรงหนุนตลาดได้นะครับ ผมคิดว่าตลาดหุ้นน่าจะยังมีส่งที่ไปได้ต่อนะครับเพียงแต่ว่า upside มันไม่ได้เยอะ นะครับ 1,700 คงไม่ได้ผ่านง่ายๆนะครับบ้านใหญ่ก็ยังอยู่ที่ 1,680 อยู่นะครับแล้วก็ downside มันก็ยังพอมีนะครับก็คือ 1,640 นะครับก็จะแกว่ง ไปไปมาๆอยู่ในกรอบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของมูลค่าการซื้อขายมันบางลงหลังจากตรุษจีนแต่พอพ้นจากตรุษจีนแล้วผมคิดว่ามันมูลค่าการซื้อขายก็จะดีขึ้นนะแล้วก็ตลาดน่าจะขยับปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่เรายังคง long ตัว SET 50ยังคงโฮต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ยิ่งวันนี้น่าซื้อหายากน่าถือต่อมากเลยมันก็ยัง-8 -9 อยู่เลยนะตอนนี้ก็ถือต่อไปเรื่อยๆถือต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตลาดหุ้นต่างประเทศล่ะคะ ฝั่งของ S&P 500
ผมคิดว่า ถ้าใครได้กำไรจากการเปิด long call มาแล้วอะครับแต่ที่แนะนำไปเนี่ยก็น่าจะปิดนะเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงการสวิงอยู่มันยังมีความผันผวนอยู่นะครับยังมีโอกาสเบี่ยงลงได้เพราะฉะนั้นเป็นผมขอปิด long call ก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เน้นที่ตลาดหุ้นไทยก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ ตลาดหุ้นไทยคึกคักสดใสค่ะ ตลาดหุ้นต่างประเทศใครที่ long ตัว S&P 500 Index อาจจะต้องปิดสถานะนะคะ Take Profit ทำกำไรกันไปก่อนค่ะ แต่ว่ามาเน้นที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ โดยเฉพาะ Set 50 คนที่มีของอยู่แล้วยังสามารถที่จะ hold ถือต่อได้ ถือสถานะฝั่ง long Set 50 ต่อได้ คนที่ไม่มีก็ยังสามารถที่จะเคาะเข้าซื้อนะคะ เข้า long ตัว Set 50 ได้นะคะ เพราะว่ามีตัวแนวโน้มของการขยับขึ้นต่อเนื่องนะคะ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วถือต่อไปค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการ long ตัว Set 50 อย่างเดียวนะคะ ก็สามารถใช้ DW เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้นะคะ ของค่าย 28 Macquarie เขามีสภาพคล่องสูงนะคะ ใครที่เทรดอยู่แล้วนะคะ ขอแนะนำให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ ถ้า long call เล่นขึ้นไปกับตัว Set 50 จะมีตัวของ S5028C 2203C นะคะ ตัวนี้ค่า Gearing 20.3 Sensitivity 0.75 ค่ะ ใครเทรด DW อยู่แล้วนะคะ ให้เลือกหมายเลข 28 ของค่าย Macquarie ค่ะ ใครที่อยากจะรับบทวิเคราะห์ฟรีทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะสแกน QR Code มุมจอหรือ Search @thaidw ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรีร่วมกิจกรรมดีๆ แล้วก็ฟรีสัมมนาค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามเพิ่มเติมได้คือเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW